สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงของ Racing Tech นะครับเจอกับผมนักเศรษฐศาสตร์เหมือนเดิมครับในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเรามาอยู่กันที่ Dyno ลุงบอยแน่นอนครับเรามีแขกผู้มีเกียรติของเรา2ท่านในวันนี้ท่านแรกคือพี่ป๋ามนะฮะท่านที่2คือคุณแจมนั่นเองเดี๋ยวแนะนำตัวกับแฟนรายการสักหน่อยครับพี่ป๋ามครับ
ครับผมผม Panya Chuangcham ชื่อเล่นปั๊มนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Amsoil ครับ
ครับผมคุณแจมสักหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุภวรรณค่ะแยมค่ะเป็นแฟนรายการ
นะคุณแจมเองได้รับการโหวตนะฮะ
ค่ะ
จากแฟนรายการ Motor Intrend ในเพจ Motor Intrend Official
ค่ะ
ให้เป็นหนึ่งในสุภาพสตรีที่ได้มาทดสอบกับน้ำมันเครื่อง Amsoil ในวันนี้
ครับผม
นะครับซึ่งตอนนี้ในสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าเรา test ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับผม
นะสัปดาห์นี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับพี่ป๋ามครับ
ใช่ครับตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมตัวที่เปลี่ยนนั้นก็คือ
ตัวนี้ฮะ 10W30 นะครับซึ่งก็คือ
นี่เลย
เปรียบเทียบก็คือเบอร์เดิมของเขาก็คือ 5W30 นะครับนั้นฟิล์มความหนาของฟิล์มเท่ากันนะครับทุกอย่างเหมือนกับมาตรฐานเดิมนะครับ
ครับ นะครับน้ำมันจากศูนย์บริการอย่างที่คุณแจมเปลี่ยนมาเนี่ยใช้ได้ 10,000 กิโล
ค่ะหนึ่งกิโลใช่
10,000 กิโล
ครับ
ตัวนี้
ใช้ได้ 15,000 กิโลอย่างน้อย
ค่ะ
อย่างน้อย 15,000 กิโล
ครับ
และอย่างมากแล้วครับพี่
อย่างมากก็อาจจะ 20,000 หรือถ้าคนแต่ถ้าคนเท้าหนักก็อาจจะไม่ถึงนะครับอันนี้ต้องอาจจะ
20,000
15,000 เป๊ะ
ค่ะ
ตีไว้ 15,000 แต่
ๆครับ
15,000 เนี่ยคือสภาพตั้งแต่วันที่เปลี่ยนจนถึงวันที่ถ่ายออกคุณสมบัติเหมือนเดิม
ต้องเหมือนเดิมลื่นนะครับต้องไม่หนืดนะครับแล้วก็แต่ว่ามันต้องดำ
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะว่ามันจะชักเขม่าในเครื่องยนต์ออกมาอันนี้แน่นอนต้องดำน้ำมันที่ดีต้องดำนะครับต้องบอก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แต่ไม่ได้หนืด ครับ
นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเรา test ไปนะครับต้องบอกว่าวีโก้สุดที่รักของคุณแยม กี่ม้า
193แรง
193 ม้า
ครับผม
กับวีโก้ 2,500 โบ 3,000
ครับ
ใช่
พี่ปั๊มครับคราวนี้น่าจะเห็นม้าสักกี่ตัวครับ
ก็ผมคิดว่าน่าจะ200ครับ
นะครับ
เบาๆเพราะว่าหนึ่ง เราแค่ใส่แล้วก็วอร์มยังไม่ได้วิ่งจริงเพราะวิ่งจริงน่าจะขึ้นมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะหลักสำคัญที่ทำให้แรงม้าขึ้นสำหรับ
ครับผม
Amsoil คืออะไรฮะ
นะครับเริ่มต้นก็คือความลื่นของเขา
ค่ะ
นะครับความลื่นที่มากกว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นปกตินะครับเพราะ
อือฮึ
ครับ
ฉะนั้นมันจะโฟลได้ดีมันก็จะไหลเวียนเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ดีนะครับมันก็อันที่สองพอไหลเวียนได้ดีความร้อนลดลงเครื่องก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นโดยปกติ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และอันที่สามก็คือฟิล์มของน้ำมันเนี่ยมันจะคงที่
ครับ
ถ้ารถเบอร์เดิมใช้30อยู่กำลังอัดที่ได้ก็ต้องเหมือนเดิมนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเครื่องยนต์ก็ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นมาจากเครื่องอุณหภูมิที่ลดลงนะครับ
แน่นอนครับม้าจะขึ้นมากน้อยขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วผมว่าไปลุยกันดีกว่าครับ
ครับผม
หลังจากที่ผ่านการทดสอบมาแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับพี่ปังครับ
ก็ตอนนี้นะฮะเห็นผลก็คือเรายังไม่ได้วิ่งทดลองนะครับก็มาเพิ่มมาประมาณเกือบ1ตัวแต่ว่า torque เนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ1กิโลกรัมเมตรนะครับแล้วก็
กราฟโดยภาพรวมกราฟภาพรวมนี่ถือว่าดีกว่า
ตัว ครับ
ค่ะ
เส้น smooth นะครับครับผม
เดิมตลอด นะครับและที่มากไปกว่านั้นฮะอันนี้ต้องบอกก่อนตอนที่เราทดสอบ ท่อรั่ว
ใช่
นะฮะและแน่นอนครับ wastegate เดิมก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นก็ส่งผลเกี่ยวเรื่องของอัตราการ boost ด้วยนะอย่างคุณแจเห็นบอกว่าตัวท่อชุดนี้ก็ใช้มาสักพักแล้วล่ะ
ได้
นะเพราะฉะนั้นจบจากตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเธอจะไปโมต่อเลย
จะ ไปโนต่อ
ครับ
ได้เวลาเดินเครื่องนะครับก็เรียกว่าอย่างน้อยที่สุดฮะม้ามาแน่นอน
ก็คือเห็นประสิทธิภาพบางส่วนแล้วครับ
ครับผม
นะครับแต่ว่าต้องรอระยะนิดนึงคือ
แล้วก็ ครับผม
ค่ะ
เพื่อให้น้ำมันเนี่ยไปชะเขม่านะที่อยู่ที่เคยสะสมไว้นานๆเนี่ยให้มันออกมาเพราะโดยหลักการนะถ้าเป็นรถที่ใช้ผ่านการใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยแนะนำให้
ค่ะ
flushing แต่บางคนก็ไม่อยากทำเพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อเรื่องของประเก็นต่างๆ
ครับผม ครับผม
อาจจะรั่วได้แต่ว่าน้ำมันของเราจะค่อยๆช้าออกมาครับอย่างที่บอกตอนแรกครับ
ครับผม แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นฮะในช่วงของการทดสอบ boost ทีแรกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคุณแดน30ป่ะ
10 30
boost 30 ปอนด์
ค่ะใช่
นะฮะแต่ว่าช่วงที่ทดสอบที่ได้แรงม้ากราฟสุดท้ายก็คือ run ที่6 boost อยู่เหลืออยู่แค่24 ปอนด์เท่านั้นเอง
ครับ
boost หายต้องไปตามเก็บนะฮะว่า
ค่ะ
boost หายไปไหนอันนี้สำคัญมากๆแต่แน่นอนครับในขณะที่ boost น้อยลงแต่กลับได้แรงม้าเพิ่มขึ้น
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเครื่องยนต์ตรงนี้กลับมาภาวะสมบูรณ์เหมือนเดิม
ค่ะ
น่าจะกลับมาสมเหตุสมผลเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
เรื่องของแรงม้าด้วย
แล้วก็อันดับแรกคือถ้าคิดว่าขับในถนนเนี่ยคงสัมผัสได้แล้วล่ะเรื่องของ
ค่ะ
torque ที่มันมาเพิ่มขึ้นคุณก็จะ ได้ ระยะทางที่สั้นลงในการที่จะรีดมาความเร็วขึ้นครับนั่นก็คือจะช่วยกันถึงคือการขับขี่ที่ปลอดภัยขึ้นนะครับสามารถจะ
ทำความเร็ว นะครับ
เร่งคันเร่งได้ทันทีครับ
นะฮะก็ในครั้งนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากคุณแยมนะฮะถือว่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดฮะเธอถึงรอบเปลี่ยนถ่ายพอดีด้วย
ใช่
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะหลังจากมาทดสอบในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ไม่เคยเห็นรถตัวเองขึ้น
ค่ะ
dyno เลย
ก็โอเคก็เป็นที่พอใจ
นะครับยังไงต้องขอบคุณคุณแยมเป็นอย่างยิ่งเลยขอบคุณ
พอใจ ได้
ขอบคุณ
มากนะ
ค่
ครับขอบคุ
ครับ
ะขอบคุณค่
ณครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่ป๋าฝากถึงในส่วนของ
ะ
Amsoil สักหน่อยหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสายของดีเซลครับ
ครับผม น้ำมันของดีเซลนะฮะก็เรามีอยู่ทั้งหมด3เกรดด้วยกันตอนนี้นะฮะที่นำเข้ามาก็คือเกรด OE นะครับก็คือตัว 10W30 นะครับกับ OE 15W40 ที่เราได้ทดลองวันนี้ก็คือ 10W30 กับอีกตัวหนึ่งก็คือพรีเมียมสุดๆก็คือใช้3เท่าของ OEM นะครับนั่นก็คือ 30,000 กิโลถึง 60,000 กิโลนะครับที่ทาง
ครับ
Amsoil การันตีหรือว่าไม่เกิน 80,000 นะครับแต่ว่าควรจะต้องเปลี่ยนกรองทุกๆ 10,000 โลหรือว่า 20,000 โลขึ้นอยู่กับชนิดของกรองครับผม
ครับ และแน่นอนช่วงนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าม้ามาแน่ๆนะครับแต่ว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นการทดสอบอีกหนึ่งรูปแบบกับเครื่องยนต์สายเบนซินกันบ้าง
ครับผม
นะฮะจะพาไปดูว่าในรหัส K20 นะฮะที่เขาบอกว่าม้ามาเนี่ยนะฮะต้นๆเนี่ยต้องมี200กว่าม้าที่ล้อหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำม้าเนี่ยจะมาขนาดไหนนะครับในสัปดาห์หน้ารู้กันอย่างแน่นอนแต่ว่าสัปดาห์นี้ Racing Tech นะครับผมนัทเสนจันทร์
ค่ะสุภวรรณยิ้มบุญคงแย้มค่ะ
ครับผมปัญญาหรือปั๊มนะครับ
ครับผมลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้ง3คนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ